สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ พี่น้องเชื่อบ่ว่ามิตรภาพในโซเชียลมีอีหลีนะครับ มีอีหลี ควายตัวนี้เป็นสมาชิกใหม่นะครับ ของสวนของเฮานะครับ ชื่อว่าแม่มณีโคตรนะครับ เพิ่งได้รับมามื้อวานนี้ วันที่ 3 มกรานะครับ ควายตัวนี้นะครับ อ้ายชายทางสุรินทร์นะครับ เพิ่นซื้อมาให้เลี้ยง ว่าอยากเลี้ยงควายงาม ควายสายพัฒนาสายพันธุ์ เพราะว่าควายในคอกของผมก็มีแต่ควายบ้านเฮา ควายน้อยนะครับ เพิ่นก็เลยอยากเลี้ยงอีหลี เพิ่นซื้อมาให้พี่น้อง ซื้อมาให้นี่ เขาเพิ่งมาส่ง ซื้อก็ซื้อทางยูทูบพร้อมพี่น้อง ซื้อก็ซื้อทางยูทูบพร้อม เพิ่นซื้อมาให้นี่ พี่น้องว่าสิมีบ่ จักกี่คนบ่ที่บ่เคยเห็นหน้ากัน แม้แต่ชื่อก็บ่รู้จักนะครับ รู้จักกันทางยูทูบ เพิ่นติดตามผมในช่องยูทูบ เพิ่นเห็นผมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ เพิ่นก็เลยซื้อให้เลี้ยง นี่พี่น้อง ราคาบ่แม่นถูกๆ นะครับ อันนี้บ่แม่นราคาถูกๆ นะครับ มีอีหลีครับ มีอีหลี มิตรภาพในโซเชียล เงินบ่แม่นน้อยๆ บาทพี่น้อง และก็บ่เคยรู้จักกัน บ่เคยเห็นกันพร้อม เบิ่งพี่น้อง บ่เคยเห็นกันพร้อม ได้ควายงามมาให้ เบิ่งพี่น้อง ตันๆ แน่นๆ โอ้ย ถืกใจผู้เลี้ยงคักครับ ถืกใจผู้เลี้ยงคัก เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งเอา นี่ละพี่น้อง คนเฮามาพ้อกันบ่แม่นเรื่องบังเอิญนะครับ คนเรามาพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พระพุทธเจ้าว่าคนเฮาในโลกนี้เกิดมา เคยเป็นพี่เป็นน้อง เคยเป็นพี่เป็นน้อง เป็นคู่เป็นศัตรูกันสู่คู่สู่คนนะครับ สู่คู่สู่คน การพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ขอบบุญขอบคุณอ้ายชายหลายๆ นะครับ ที่สั่งซื้อควายนะครับ แล้วก็จัดส่งมาให้เลี้ยงนะครับ สิดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็สิให้ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เอาแม่นี่เป็นทุนนะครับ สำหรับควายงามนะครับ เอาแม่นี่เป็นทุน พี่น้อง มีอีหลี มิตรภาพโซเชียล บ่เคยเห็น บ่เคยรู้จักกัน แม้แต่ชื่อก็บ่รู้จักเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยภูไทขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ